สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนงขันทองประจำวันที่ แปด ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว เอ พี รายงานโดยอ้างคำพูดของผู้นำฝ่ายค้านและผู้บัญชาการกลุ่ม อิสลามิสต์รายหนึ่งว่านักรบจิฮาดในซีเรียได้บุกถึงชานเมืองของกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของประเทศซีเรียแล้วนะครับโดยเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีที่มีการรุกคืบ อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถเข้ายึดเมืองใหญ่ๆที่สุดบางแห่งของทางด้านซีเรียได้ สำนักงานของประธานาธิบดีซีเรียได้ปฏิเสธข่าวลือที่ว่าประธานาธิบดีบาลซาอัลอาซาด ได้เดินทางออกจากกรุงดามัสกัสแล้วโดยเสริมว่ารายงานเท็จดังกล่าว เกี่ยวกับการหนีออกจากเมืองหลวงของซีเรียได้ถูกเผยแพร่โดยช่องทาง โซเชียลมีเดียจากต่างประเทศนะครับในความพยายามที่จะทำให้ประชากร ของประเทศซีเรียเข้าใจผิดนะครับรวมทั้ง พยายามที่จะสร้างอิทธิพลทางด้านความเชื่อ เนื่องจากนักรบจิฮาดนะครับฮายัต ชารีอัลซัม และกำลัง กองกำลังต่อต้านรัฐบาลอื่นๆได้เคลื่อนตัวลงทางตอนใต้ของจังหวัดอเลปโปและอิดลิบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กองทัพซีเรียจึงถอนตัวออกจากฐานที่มั่นที่สำคัญหลายแห่งซึ่งรวมถึง เมืองอเลปโปฮามาและหลายเมืองทางตอนเหนือของฮอมส์เพื่อพยายามสร้างแนวป้องกันขึ้นมาใหม่และสกัดกั้นผู้ก่อการร้ายที่รุกคืบขึ้นมา นับว่าเป็น Surprise Attack นะครับหรือว่าการโจมตีที่ไม่มีใคร คาดคิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่ผ่านมาโดยกองกำลังของผู้ก่อการร้าย เอช ที เอส ซึ่งเดิมทีเป็นผู้ก่อการร้ายอัลนุสรานะครับ และ เปลี่ยนชื่อมาจากอัลเคดา โดยที่เนื้อแท้แล้วนะครับก็เป็นกลุ่ม ไอซิส ที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก กลุ่มนักรบจิฮาดนะครับ เอช ที เอส มีฐานกองกำลังอยู่ที่เมืองอิดลิบนะครับทางภาค เหนือของทางด้านซีเรียซึ่งอยู่ในนั้นได้เนื่องจากว่าข้อตกลงเจรจาสงบศึกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับระหว่างทางรัสเซีย อิหร่าน รวมทั้งตุรกีที่เข้ามาช่วย ไกล่เกลี่ยนะครับเพื่อประนีประนอมไม่ให้สงครามกลางเมืองที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากต่างชาติยุติลงแต่ก็เป็นการยุติลงชั่วคราว การปะทุของสงครามซีเรียที่ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงบัดนี้ ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีสหรัฐอเมริกาและ อิสราเอลนะครับเพื่อเป้าหมายที่ ใหญ่กว่าก็คือทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคในขณะที่อิสราเอลกำลังอ่อนกำลังลงจากการรบ กับพวกอิชบอลเลาะห์ในเลบานอน ในขณะที่ทางสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนถ่าย อำนาจประธานาธิบดีจากโจไบเดนสู่ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบมกราคมสถานการณ์ในตะวันออกกลางมีความครุกรุ่นขึ้นเพื่อให้ทรัมป์มาตัดสินใจนะครับว่าจะดำเนินประการใดต่อไป กับสงครามในตะวันออกกลางที่ดำเนินมาตั้งแต่วันที่เจ็ด ตุลาคมนะครับ ปีที่แล้วหลังจากที่นักรบฮามาสได้ออกมาโจมตีทางด้านอิสราเอล ตามรายงานของ เอ พี ดูเหมือนว่ากลุ่ม ก่อการร้ายได้บุกทะลุแนวเหล่านี้ไปถึงชานเมืองดามัสกัสเมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมานับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่กลุ่มนักรบจิฮาดได้บุกถึงเมืองหลวงเลยทีเดียว ท่ามกลางความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของ นักรบฮายัตทารีอัลซัมสำนักงานประธานาธิบดีซีเรียได้ประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า สื่อต่างประเทศบางแห่ง กำลังเผยแพร่ข่าวลือและข่าวเท็จเกี่ยวกับประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดที่ออกจากดามัสกัสหรือเดินทางไปเยือนใด ประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างรวดเร็ว ฝ่ายประธานาธิบดีของซีเรีย ปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดนะครับ และชี้ให้เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนของ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยข่าว และยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่ช่องทางข่าวลือเหล่านี้ได้ปฏิบัติตามรูปแบบของความพยายาม ที่จะทำให้ประชาชน ซีเรียนและประชาคมโลกเข้าใจผิด และมีอิทธิพลต่อรัฐและสังคมของซีเรียตลอดหลายปีที่ผ่านมาของสงครามการเมือง ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับภายใต้ นโยบายของรัฐบาลบารักโอบามาของสหรัฐ ที่ร่วมมือกับตุรกี ซาอุดิอาระเบียกาตาร์และกลุ่มประเทศรายล้อมนะครับที่ต้องการล้มอำนาจของรัฐบาลบาซาอัลอาซาด แต่ว่าทางกองทัพรัสเซียนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือ ซีเรียในปี สองพันสิบห้า จึงทำให้สถานการณ์พลิกกลับ ทำให้ซีเรียอยู่ใน สภาพที่พอที่จะประคับประคองตัวเองได้แต่ว่า พื้นที่นะครับ บางส่วน ของประเทศถูกยึดครอง ภาคตะวันออกถูกทางด้านสหรัฐอเมริกายึดครองอยู่พร้อมกับกองกำลังเคิร์ดที่ทางสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนทางภาคเหนือมีกองกำลังตุรกีเข้าไปครอบครองโดยอ้างว่าต้องการที่จะสร้างเขต buffer กับพวกเคิร์ดนะครับ ส่วน ภาคเหนือของประเทศบริเวณอิดลิบนั้น ก็มีผู้กลุ่มก่อการร้ายนะครับอัลเคดาอนุสราและในปัจจุบันคือ เอช ที เอส ครอบครองอยู่ ส่วนที่ราบสูงโกลานทางซีเรียก็เสียไปให้กับทางด้านอิสราเอลในสงคราม เจ็ดวันในปีหนึ่งหก หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับนะครับ และนอกจากนี้ กองกำลังไอซิสยังกระจัดกระจายเป็นหย่อมๆนะครับบริเวณช่วงตอนกลางของประเทศซีเรีย นับว่าซีเรียอยู่ภายใต้วิกฤตการณ์มาตลอดแต่ที่สงครามปะทุขึ้นมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นความพยายามนะครับ ของมหาอำนาจที่จะใช้สงครามซีเรียเพื่อประโยชน์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าพูดถึงอิสราเอลแล้วนะครับต้องการ ที่จะทำลายอิหร่านการที่จะ เดินหน้านะครับทำลายอิหร่านได้ทางอิสราเอลจำเป็นที่จะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยก่อนที่จะถึงจุดๆนั้นก็ต้องทำให้ซีเรียอ่อนกำลังลงเนื่องจากว่าซีเรียเป็นประเทศที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับในตะวันออกกลาง ซีเรียเป็นฐานลำเลียงอาวุธและความการให้ความช่วยเหลือ ต่ออิชบอลเลาะห์ในเลบานอนในช่วงที่ผ่านมาและเป็นฐานทัพใหญ่ของทางด้านรัสเซียอีกด้วยจะเห็นได้ว่าทางอิสราเอลเองหลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิงชั่วคราวกับอิชบอลเลาะห์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมและวันเดียวกันนั้นเองได้เปิดฉากนะครับมีการเปิดฉากโจมตีซีเรียบริเวณพรมแดนระหว่างซีเรียกับเลบานอนเพื่อจะสกัดไม่ให้อิชบอลเลาะห์สามารถเดินทางไปช่วยซีเรียได้ในขณะเดียวกันก็เป็นการสกัดไม่ให้อาวุธยุทโธปกรณ์จากอิหร่านที่ข้ามมาถึงอิรักซีเรียสามารถเดินทางเข้าไป ถึงมือของอิชบอลเลาะห์ในเลบานอนได้ ในรายงานที่ไม่ระบุเมื่อวันศุกร์ The Telegraph นะครับของอังกฤษ อ้างว่าครอบครัวของอาซาดหนีไปซีเรียและไม่ชัดเจนว่าประธานาธิบดีจะยังคงอยู่ในซีเรียหรือไม่ ร้านค้าทางตะวันตก สื่อนะครับทางตะวันตกหลายแห่งอ้างว่าอียิปต์และจอร์แดน เรียกร้องให้อาซาดหนีออกนอกประเทศและจัดตั้งรัฐบาลลี้ภัย ในช่วงสงคราม ข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่า Fake News จะ กระจายไปทั่วเพื่อที่จะสร้างจิตวิทยานะครับ นำโดยอดีตผู้บัญชาการอัลกออิดะห์และก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อจาบัตอัลนุสรา พวกนักรบจิฮัด เอช ที เอส ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม ก่อการร้ายนะครับที่ต่อต้านรัฐบาลอาสาดในช่วง สงครามกลางเมืองในซีเรียที่ผ่านมาทาง ยู เอ็น นะครับจัดกลุ่ม องค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรก่อการร้าย อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบทางรัสเซียได้เข้าแทรกแซงความขัดแย้งในปี สองพันสิบห้า โดยช่วยให้อาสาดยึดคืนพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ ได้คืนจากพวกอนุสราและกลุ่ม รัฐอิสลามหรือไอซิส กลุ่มนักรบจิฮาดติดอาวุธได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ตุรกี และหลายสิบประเทศซึ่งทางวอชิงตันดีซีเรียกว่ากบฏสายกลางนะครับหรือว่า moderate rebels ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีสายกลางนะครับมี แต่กลุ่มก่อการร้ายนะครับก่อการร้ายก็คือก่อการร้ายไม่มีก่อการร้ายสายเบาสายกลางสายหนักนะครับ สหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงให้การช่วยเหลือ กลุ่มไอซิส ที่ได้ติดอาวุธนะครับรวมทั้งให้ทุนแก่กองกำลัง ต่อต้านอาสาอื่นๆในช่วงความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนานมาหลายทศวรรษ ทางประธานาธิบดีอาสาดให้คำมั่นว่าจะกำจัดกลุ่มนักรบ ก่อการร้ายที่กำลังอาละวาดไปทั่วซีเรียทางตอนกลางและจะลงโทษผู้สนับสนุน พวกเขา เครื่องบินรบของรัสเซียและซีเรียได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อฐานที่มั่นของกลุ่ม เอช ที เอส อย่างต่อเนื่อง มีรายงานว่าสามารถสังหารกลุ่มติดอาวุธหลายสิบคนทางตอนเหนือของฮอมส์เมื่อวันเสาร์ ตามรายงานของสำนักข่าวอาหรับซีเรียซึ่งอ้างว่านักรบจิฮัด สองพันห้าร้อย คนถูกสังหารนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ กลุ่มนักรบจิฮัดนี้คาดว่ามี จำนวนหลายหมื่นคน เลยทีเดียวอาจจะมีทหารของตุรกี หรือว่าทหารของอิสราเอลหรือทหารหรือว่าทหารของชาติอื่นแอบแฝงเข้าไปกับกลุ่มก่อการร้ายด้วยเพราะว่าเป้าหมายหลักนะครับของทางด้านสหรัฐอเมริกาอิสราเอลและตุรกีในเวลานี้คือล้มรัฐบาลบาซาอัลอาซาด จุดยืนของตุรกี ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ มีความหวั่นเกรงนะครับว่าจะทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายเพราะว่าตุรกีเองเป็นสมาชิกขององค์การนาโตและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านรัสเซีย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางรัสเซีย อิหร่านจะเอายังไงดีกับทางด้านตุรกีแต่รายงานข่าวที่ออกมาดูเหมือนว่าทางรัสเซียและอิหร่านยังคง ยัง ไม่ได้โจมตีหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของตุรกีที่รุนแรง สำหรับบทบาทของตุรกีในการให้การสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายในการโจมตีซีเรียในครั้งนี้ต้องดูว่าบาซาอัลอาซาดกองทัพซีเรีย กองทัพของทางด้านรัสเซียรวมทั้งอิชบอลเลาะห์ที่เคยช่วยเหลือซีเรียในช่วงที่ผ่านมาและกองกำลังชีอะห์ซึ่งมีรายงานว่า จาก ทางด้านอิรักทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อให้ความช่วยเหลือกับทางด้านซีเรียส่วนอิหร่านเองก็บอกว่าเต็มใจที่ช่วยเหลือซีเรียอย่างเต็มที่แต่ยังไม่ได้มีรายงานที่ชัดเจนว่าอิหร่านได้มีการส่งกองกำลังทหารเข้าไปช่วยซีเรียมากน้อยเพียงใด ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ว่า ไม่ว่าอย่างไรซีเรียก็อยู่ในความวุ่นวายแต่พวกเขาไม่ใช่มิตรของเราสหรัฐไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ของเราปล่อยให้มันจบในสนามอย่าเข้าไปยุ่ง นี่คือจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่แสดงความเห็นต่อวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในซีเรียโดยยืนยันว่าสหรัฐไม่ควรเข้าไปมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ภายหลังมีรายงานว่าประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดที่หนีออกจากกรุงดามัสกัสนะครับ เนื่องจากการรุกคืบของฝ่ายกองกำลังต่อต้านรัฐบาลแต่ว่า รัฐบาลได้ออกมาปฏิเสธข่าวนั้นและทรัมป์ได้โพสต์ข้อความ ผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social นะครับ เมื่อเช้าวันเสาร์โดยบอกว่าการรุกคืบของกองกำลังกบฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนแต่ยืนยันว่าสหรัฐไม่ควร เข้าไปยุ่งเกี่ยว กองกำลังฝ่ายต้านในซีเรียได้เข้ายึดเมืองต่างๆหลายแห่ง ในปฏิบัติการที่มีการประสานงานกันอย่างดีและขณะนี้ได้เคลื่อนกำลังมาถึงชานเมืองดามัสกัสแล้วชัดเจนว่ากำลังเตรียมการครั้งใหญ่เพื่อโค่นล้มอาซาด นี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เขียน ถ้าหากว่า เมืองหลวงนะครับดามัสกัส ต้อง ล่มสลายจากการถูกกลุ่มนักรบโจมตี ยากนะครับที่บาซาร์อัลอาซาดจะเอาคืนได้ในขณะเดียวกันทางรัสเซียเองยังคงติดพันในสงครามยูเครนจึงทำอะไรได้ไม่ถนัดมือในการส่งกองกำลัง มาช่วย ซีเรียในขณะนี้ทรัมป์ยังระบุต่อไปว่ารัสเซียดูเหมือนไม่สามารถหยุดยั้งการรุกคืบในซีเรียได้ เนื่องจากติดพันกับสถานการณ์สงครามในยูเครนและสูญเสียทหารไปแล้วกว่า หกแสน นาย ตัวเลขนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทรัมป์เอามา จากไหนว่ารัสเซียสูญเสียทหาร หกแสน นายจากสงครามซีเรียที่ดำเนินมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ที่แน่ๆยูเครนสูญเสียทหารไปแล้วนะครับหนึ่งล้านนายรวมทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ อีกด้วยน่าจะล้านกว่าตัวเลขนะครับ ซีเรียเป็นประเทศที่ทางรัสเซียให้ความคุ้มครองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นอกจากนี้ทางรัสเซียเองก็มีการตั้งฐานทัพเรือฐานทัพอากาศในซีเรียเพื่อที่จะช่วย รัฐบาลซีเรียและเป็นการปักหมุดนะครับของ ความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียในตะวันออกกลาง เนื่องจากว่าซีเรียมีทางออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ฐานทัพเรือของรัสเซียในซีเรียจึงเป็นฐานทัพเรือที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อยุทธศาสตร์การดูแลความมั่นคงของทางด้านรัสเซียที่กำลังเผชิญหน้า กับนาโต้ซึ่งเป็นประเทศที่มีสมาชิกส่วนใหญ่ในยุโรปณ เวลานี้ นี่คือจุด นี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เขียนนะครับที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิเสธที่จะรักษาคำมั่น ในการป้องกันเส้นแดงและนำไปสู่ความวุ่นวาย จนรัสเซียต้องเข้ามาแทรกแซงแต่ตอนนี้ทั้งรัสเซียและอาซาดอาจถูกบีบให้ถอนตัว ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ดีสุดที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา รัสเซียไม่เคยได้ประโยชน์อะไรมากมายจากซีเรียนอกจากทำให้โอบามา ดูโง่เท่านั้น ความจริงแล้วโดนัลด์ทรัมป์บิดเบือนนะครับในการเขียนข้อความใน Truth Social ครั้งนี้เนื่องจากว่า อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเป็นผู้ที่ พยายามที่จะที่จะลดความขัดแย้งกับทางด้านอิหร่านโดยสามารถบรรลุข้อตกลง นิวเคลียร์กับทางด้านอิหร่านได้โดยในข้อตกลงนี้อิหร่านจะไม่ พัฒนา อาวุธนิวเคลียร์นะครับแต่จะ พัฒนานิวเคลียร์ในเชิงพลังงานหรือว่าในเชิงสันติภาพมากกว่า แลกกับการ ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านและเปิดทางให้อิหร่านกลับคืนสู่ประชาคมโลก แต่ว่าพอทรัมป์นะครับเข้ามาเป็นประธานาธิบดีทรัมป์ก็ฉีกข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกา กับอิหร่านไปทำให้สถานการณ์หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเลวร้ายลงและเพิ่มความตึงเครียด ในภูมิภาค ตะวันออกกลาง อดีตผู้นำสหรัฐทิ้งท้ายว่าไม่ว่าอย่างไร ซีเรียก็ตกอยู่ในความวุ่นวายแต่พวกเขาไม่ควรไม่ใช่ไม่ใช่มิตรของเราสหรัฐไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ ปล่อยมันจบในสนามอย่าเข้าไปยุ่งทรัมป์ อาจจะพูดในลักษณะนี้แต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับทรัมป์เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ สถานการณ์ที่ปั่นป่วนวุ่นวายในซีเรียเป็นประโยชน์ ต่ออิสราเอลที่กำลังพัวพันกับสงครามฮามาสและสงคราม อิชบอลเลาะห์นะครับเพราะว่าจะทำให้ทางอิหร่านต้องพะว้าพะวง ในการปกป้องซีเรียเพราะว่าซีเรียเป็นหนึ่งใน แนว ร่วมพันธมิตร หรือว่าแนวร่วม ต่อต้านนะครับอิทธิพลของอิสราเอลและตะวันตกนำโดยอิหร่าน อิรัก ซีเรีย เลบานอนนะครับ ปาเลสไตน์รวมทั้ง ฮูติเยเมนที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วย คงต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่า ทางกองทัพซีเรียจะสามารถรักษาเมืองหลวงดามัสกัสได้หรือไม่ และทางอิหร่าน รัสเซียจะให้การสนับสนุนซีเรียมากน้อยเพียงใดในการป้องกันเมืองหลวงในขณะเดียวกัน ทางสหรัฐอเมริกาอิสราเอลรวมทั้งตุรกีซึ่งเป็นสามประเทศหลักที่ให้การสนับสนุนนักรบญิฮาดณปัจจุบันนี้จะยังคงเดินหน้าให้การช่วยเหลือ นักรบญิฮาดเหล่านี้เต็มที่หรือเปล่าเพื่อที่จะตีกรุงดามัสกัสให้แตก สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ